เจ้าเขา เจ้าเขา ตอนนี้เราอยู่กับสี่หนุ่มโสดนะคะ หลกกล้านะคะ ทีมงาน 95 นี่เก่งพร้อม
เก่งพร้อม
นี่เป็ด ผู้บ่าวโสด อ้ายศักดิ์กับผู้บ่าวโสด อ้ายโป้ย แล้วก็ตาหนูนะคะ แล้วก็มาดามเมืองโพธิ์นะคะวันนี้
ไปบอกให้หลกกล้ามาบอกเด้อ
มาหลกกล้า หลกกล้า ซอยกัน เดี๋ยวก็แล้วละ อ้ายศักดิ์ คือเขาเอิ้นตัดหยังเหรอ ตัดหางกล้าบ่อ้ายศักดิ์ เหรอ โอ้ย บ่ฮู้ตัวว่าต้องมาอันหลกกล้า มันใส่ส้นสูงอย่างดีพู้น <laughs> เยอะจ้ะ
มาทำคลิปหรือมาหลกกล้าเดี๋ยวนี้
เยอะ รับหลกกล้าตัว สร้างว่าแถมบ่ว่าหนูก็หลกด้วย อันนี้ของผู้ใดนี่ อ้ายศักดิ์บ่ นี่บ่อ้ายศักดิ์ หมดเช้าได้ส่ำนี้บ่ผู้เดียว มานี่เนาะ เอาลุงหนูสู้ๆ นะคะ ตาหนูก็มานะคะ
ตาคุณนาย
โอ้ย ถอดส้นสูงก็ดอกเอ้ย อ่ะ ยอมเปียกอีกแล้วนะคะ นี่ชุดนี่ อุ้ย ใส่สูทอย่างดีพู้น <laughs> คุณนะ อ้ายศักดิ์ตัดอันนี้อยู่ สู้ๆ อ้ายศักดิ์ อุ้ยสิ เกือบ เกือบ มันลื่นไหม อ่ะ ตัดไปก่อน วันนี้ไม่เสร็จจะไม่เลิกนะ คิดว่านะ
เป็นยังครับ หลกกล้า
หลกกล้าแหละ
อุ้ย มือใหม่ก็ได้มาดาม
มือใหม่ก็ได้
มือใหม่ก็ได้ เอามือหน้า
สิแม่นบ่ บ่แล้วก็สิแม่น สิแม่นบ่
หลกไปเรื่อยๆ
หลกไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักบ่
ค่ำแล้วก็เมือ
ค่ำแล้วก็เมือ ประมาณเนาะ เอ้า คือบ่แล้วอ้ายตัวนั้นน่ะ เอาไว้บ่ เอาไว้ทีหลัง เออ ตาหนูสู้ๆ นะคะ โอ้ หลกตานี่ก่อน น้ำก็หลายส่ำนี่บ่ สิสูบน้ำใส่อีกบ่ บ่ได้สูบเนาะ โอ้ย อุ้ย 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 คนใส่ส้นสูงพุ่น โอ้ย ไปหลกกล้า คักแท้ๆ มา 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 หลกกล้าดอก เอ้ย ใจเย็น บ่ย่านดอกความเปื้อนน่ะ ย่านแต่บ่ได้งานหั่นล่ะ คนละมุมกันเลยอะ แต่หนูมุมนึง ไอ้โป้ยมุมนึง หนูล่ะ หนูอยู่กลางแล้วกัน โอ้ย สุดนะ ใจเย็น แว่นตา ใส่แว่นตาบ่ โอ้ย ว้าตัว คือสิคักใช่ปะ ก็ชุดเราไม่ได้ว่าจะมาทำนาเนาะ มื้อนี้เนาะ นี่นี่
สุดกินต้มไก่บ่
ว่าจะต้มไก่ให้เขากินแหละ แต่บัดนี้มันถึงเวลาทำงานก็ทำแล้วค่ะ นี่ โอ้ย
ใส่ชุดมากินต้มไก่เนาะ
ใส่ชุดมากินต้มไก่แต่ได้อันหลกกล้า แต่งตัวดีๆ ก่อน อุ้ย เรียบร้อยบัดนี้ อ้าว ได้เลยพุ่น เดี๋ยวเลยพุ่น งึดหลาย มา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 หลบก้านน้ำกัน แต่หนูเจ้าจะเตะใส่หนูเด้อ ให้เต็มที่เลยบัดนี้
ตาได้กันเนาะ
ขึ้นแล้วมามา นี่เลย โอ้สบายสบายมาก
สบาย
เออ
มีหญ้ากับบ่มีเนาะโอ้คักเลยว่ะ
โอ้ โอเคเลยล่ะ
นี่แต่ว่ามันมีหน่อย มีอยู่แต่ว่ามีหน่อย
ผิดพลาดตลอด
ต่อเอาละกัน
บ้ามึงแล้วมันว่า เอาไปว่าคนดีไปเป็นคนบ้าเลย
นั่นนั่นเดี๋ยวบุญคน
เอาเว้ย เตะใส่ไผ
อยู่น้ำข่อยติ้งต้องเบิดเนาะเนาะ
จากแล้วผู้ใดใกล้ก็เตะสิเบิดล่ะ
มึงไปติ้งต้องอยู่ที่ไหน
น้ำข่อยติ้งต้องเบิด
ในเฮ็ดงาน
สุดข่อย
ไปนำกันเฮา ไปนำกันเฮา
ไปนำกัน
เออ ไปติ้งต้องนำกันเลย
หนูเจ้า
ไปติ้งต้องนำกัน
กูบ่อยากไปเลย มึงติ้งต้อง
อย่าล้มเด้อ มันลื่นนะเนี่ย
ม่วนเลยขนาดนั้น
มันลื่นๆนะ อันนี้ทุกคนมาด้วยใจนะ ไม่มีค่าจ้างนะคะ
มันลกเว้ยมันลก
โอ้ยบกจ้างว่ะ
นี่รับจ้างก็มาแล้ว
มือรับจ้าง
จ้างก็มาโอ้บาดนี้
ใช่เจ๊ไก่เลย ลกที่ลกอยู่บ่เจ๊ไก่เนี่ย
ลกมันได้เขาสิไปหาหมอ
เป็นหยังอีกบัดนี้
ว่าไข้
โอ้ เออผมลกทำได้ มื้ออื่นเดี๋ยวกูบอกมึงเลยมื้ออื่นปั่นมึงเด้อ ปั่นสองไร่ครึ่งโลดมื้ออื่นน่ะ
สองไร่ครึ่ง สามไร่เท่านั้น
ไหน โอ้โหแม่นบ่สามไร่
ว่า ก็ว่าเอาเนาะ
สามไร่ครึ่งนึง
สามไร่ก็ได้หรอสองไร่
ผู้ใดเป็นหยังอยู่นี่
แล้วว่าเขาไข้
ผู้ใด
ไข้เบิดเฮือน
ไม่สบาย
ไม่สบาย
เออ
สบายแต่ค่อย
บักทหารเอาโควิดมาแจกวะ
เออ
เออ โควิดนี่
มามามา ฝีมือ ดูไอ้โป้ยหลกสิ ทำไมหลกทีละน้อยอย่างนั้นล่ะ
อ้าว
ฮะ
มืออาชีพมันก็หลกทีเนาะ
โอ้ เบิ่งหนูหลกให้เป็นตัวอย่างนี่
ไปหอบเอาหลายๆ มันขาด
บ่ขาด นี่
โอ้ย
ขาดที่ไส
แข่งกันบ่ ไผสิได้หลาย
โอเค
มันได้สองมัด
แข่งกัน โอ้ นี่การแข่งกัน มา มา มาแข่งมา ผู้ใดชนะได้ยัง มีรางวัลบ่
โอ้ย เสร็จ โอ้ย ก็บ่แม่นก็เจ็บขา
โอ้ย ถืกเจ้าของจ่อยเอ้ย เต็มหน้าเลย โอ้ย เตะพลาดเว้ย มีรางวัลไหม ผู้ใดได้หลายสุดอ่ะ บ่มีไปกล้าจ่ายรางวัลให้เฮา
แซ่บเนาะ
ฮะ
บ่มั่นใจว่าเจ้าของจะได้หลายกว่าหมู่แต่ละนี่ มันบ่แม่นหรอก
อ้าว ก็ซาว่าเลยเนาะ ก็สิมั่นใจแล้วว่าจังเว้า เดี๋ยวเตะอัดเราก่อน แล้วจังสาลง นี่แป๊บเดียวหนูก็ได้แล้ว ไอ้ปุ้ยเพิ่งได้มัดเดียวนี่ หนูเยอะแล้ว
นี่ไอ้กองนี่ว่าท่านพ่อมัดอันนี้สามมัดอันนี้
ใส่สามมัด
นี่ดิ สามมัดแม่นบ่ได้นี่
แม่นบ่วะ
เอ้า ลกกองไว้บ่ได้อหย่างเลย
ลกกองไว้มัดบ่ได้เลยบ่
เออ
เก่งหลาย เก่งหลาย
นี่คือบ่มัดเลย มัดเลย กำมัด กำมัด
เดี๋ยวมัดก่อน
มัดไปก่อนเป็นลกก็ได้วะ
บ่ มัดก่อนจึงลก มันหลาย โอ้ย ตะหนู เจ้าเข้า เจ้าเข้า เบิ่งตะหนูนะคะ
ได้ 10 มัด ได้เต็กขี้ตมใส่ได้
ได้ 10 มัด
เว้ย ทางพู้นยังนั่งลกเอาไหม โอ้ เนาะ เนาะ
โอ้ กล้าลงงามเด้อปีนี้
โอ้ หญ้าก็บ่มีจักเส้นกูเลย
เออ งามขนาดได้ควายซักเลย
สารหัว
มีแล้ว กล้วยกินรอบหนึ่งเลย
โอ้ ที่แรกว่ามันห่างเนาะ บ่คือว่าซั่น ห่างเลย ห่างคัก เอาไปเอามา
ไปที่ใด
เฮ้ย เราลุงหนูสิเตะแล้ว
บ้าย
โอ้โอ้
ว่าน
จุบเชื้อ
โอ้ ก็เป็นลง
เออ อี
ลงเล็กเห็นเนาะ เออ
ลงเล็ก 6,000 กิโล
มันเมิดกันมาว่าน
เออ
งามเนาะ
ดีเกิดเนาะ
เตะใส่ข่อย เรียบร้อย โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย